สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาผัดกะเพราปลาหมึกจ้า น้ำโจ่งเล่งเป็นตาแซ่บคักจ้า วัตถุดิบของเราที่ต้องเตรียมเนาะจ้า ก็สิมีปลาหมึกจ้า ใบกะเพรา หอมหัวใหญ่ แล้วก็สิพริกชี้ฟ้าจ้า แล้วก็กระเทียมเนาะจ้า เราก็ตำให้มันละเอียดเนาะค่ะ หรือผู้ใดบ่มักละเอียดก็ตำพอหยาบๆได้จ้า หลังจากนั้นเราก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปจ้า หลังจากนั้นเราก็สิใส่พริกใส่กระเทียมลงไปจ้า ใส่ลงไปผัดให้มันเหลืองหอมเนาะจ้า ในส่วนของปลาหมึกเนาะจ้า เราก็สิหั่นเป็นชิ้น หลังจากนั้นเราก็สิไปล้างด้วยน้ำเกลือเนาะจ้า ล้างหลายๆน้ำบ่ให้ปลาหมึกมันคาวเนาะจ้าเนาะ สูตรนี้เราสิบ่ทันใส่ปลาหมึกลงไปผัดเนาะจ้า เราสิปรุงรสให้มันได้ที่ให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็สิใส่ปลาหมึกลงไปผัดจ้า ผัดไปผัดมาพริกกระเทียมของเราก็เริ่มสิเหลือง เหลืองไปฝ่ายไหม้แล้วจ้า ผัดกะเพราปลาหมึกของเราสิแซ่บบ่แซ่บเรามาลุ้นไปตามกันเลยเด้อจ้า เราก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปจักนิดหนึ่งจ้า หลังจากนั้นเราก็สิมาโคเลโคเลให้มันเข้ากันจ้า ผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็มาท่ากินผัดกะเพราร้อนร้อนนำช่อง Narin Noy Channel เด้อจ้า โคเลโคเลได้ที่แล้วเราก็สิมาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยจ้า จังหวะที่เราสิปรุงนี่เราก็คือต้องเบาแก๊สลงก่อนเนาะจ้า ใส่ซอสหอยลงไปจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้า ผงปรุงรสจ้า ใส่เกลือป่นเล็กน้อยจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายจ้า หลังจากนั้นเราก็สิโคเลโคเลให้มันเข้ากันจ้า พอแต่เราปรุงเสร็จแล้วเราก็สิชิมเบิ่งเนาะจ้า เราก็สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเด้อจ้า พอแต่รสชาติได้ที่แล้วต่อไปเราก็สิเอาปลาหมึกลงไปผัดจ้า พอถ้าเราผัดปลาหมึกได้ที่แล้ว ต่อไปเราสิมาใส่ใบกะเพราลงไปจ้า ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปจ้า หน้าตาผัดกะเพราปลาหมึกของเราก็สิประมาณนี้จ้า สีสันเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มากินนำกันจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Narin Noy Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม และให้กำลังใจมาโดยตลอด เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ